คุกกี้โกโก้ขึ้นรูปให้เป็นทาร์ตมาพร้อมกับ filling โกโก้ฟัจและแยมผลไม้ ตกแต่งได้หลายรูปแบบเหมาะสมกับเทศกาลเฉลิมฉลอง วันเกิดปีใหม่ คริสต์มาสได้หมดเลยครับ สวัสดีครับ ผมเชฟจีโชติพัฒน์ไหลสุวรรณครับสำหรับผมคุณภาพที่ดีสร้างความแตกต่างให้กับเครื่องดื่ม และเบเกอรี่ได้ครับ หากคุณเป็นคนที่ชอบและหลงใหลในรสชาติของโกโก้แล้วนั้น Tulip คือโกโก้อันดับหนึ่งที่โกโก้ริสต้าทุกคนเลือกครับโกโก้คุกกี้ทาร์ตตัวนี้ที่ผมนำมาฝากเพื่อนๆในวันนี้ทำง่ายและมีเนื้อสัมผัสที่หลากหลาย ตัวทาร์ตสูตรนี้ครับมากับสีดำจากผงโกโก้ทิวลิปสีดำเข้มครับบางคนเนี่ยเคยลองใช้ผง charcoal ใช่ไหมครับแล้วก็พยายามจะทำเมนูของเราเนี่ยออกมาให้เป็นสีดำแต่จะพบว่าไม่ได้รสชาติของโกโก้ที่เข้มข้นเลย แต่การใช้ทิวลิปโกโก้สีดำเข้มนี้จะได้ทั้งสีดำและก็รสชาติของโกโก้ที่เข้มข้นครับเราจะมาร่อนแป้งกับผงโกโก้ทิวลิปสีดำเข้มนะครับ เสร็จแล้วเราจะมาทำการตีเนยกับน้ำตาลให้เข้ากันนะครับ แค่ตีให้เข้ากันนะครับ ใส่ไข่ลงไปนะครับ เราก็จะตีแค่ไข่กับเนยนะครับ ให้เข้ากันแค่นั้นเองนะครับ เสร็จแล้วจะเป็นการขั้นตอนใส่แป้งกับผงโกโก้ทิวลิปสีดำเข้มนะครับ ที่เราร่อนไปแล้วนะครับ ต่อไปนะครับ เราจะแช่โดของเรานะครับ ในตู้เย็นเล็กน้อยนะครับ ประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ นาทีนะครับ เพื่อว่าให้เราทำงานได้ง่ายขึ้นนะครับสำหรับคนที่ไม่มีถ้วยทาร์ตอบนะครับ เราสามารถรีดคุกกี้โดตัวนี้นะครับ ออกมาให้เป็นวงกลมได้ครับ เรามาทำเป็นคุกกี้แซนด์วิชครับ โดของเราก็พร้อมรีดแล้วครับ เตรียมแป้งถ้วยเล็กๆไว้นะครับ ทามือโดเนี่ยจะได้ไม่ติดมือนะครับ เวลาเราจับเรารีดนะครับ เอากระดาษอีกแผ่นนะครับ มาประกบด้านบนนะครับ แล้วก็ใช้ rolling pin นะครับ ให้หนาที่ประมาณ หกถึงแปด มิลลิเมตรนะครับ เอาแป้งนะครับโรยลงไปในพิมพ์ของเราอย่างละนิดละหน่อยนะครับ เพื่อกันการที่โดจะติดเกลี่ยให้ทั่วพิมพ์นะครับ เราจะตัดโดนะครับ โดยใช้พิมพ์รูปวงกลม เส้นผ่าศูนย์กลางประมาณ แปดถึงสิบ เซนติเมตรนะครับ เคล็ดลับของผมก็คือจะเอาโดไว้ในมือก่อนนะครับ แล้วก็คว่ำหน้าทาร์ตลงไป แล้วก็คว่ำนะครับ ค่อยๆนะครับ ม้วนโดเข้าหาพิมพ์ พอรู้สึกว่าโดเนี่ยลงไปในถ้วยดีแล้วนะครับ หมุนครับ แล้วเดี๋ยวโดเขาจะไหลลงไปเองครับ เสร็จแล้วเนี่ยเราใช้มือกดได้เลยครับ แล้วก็ใช้สันมีดนะครับ ตัดส่วนเกินออก พยายามตั้งสันมีดนะครับ ให้ได้ สี่สิบห้า องศา เหตุผลก็คือว่าเวลาเราอบโดเนี่ย โดของเราเนี่ยมันจะยุบตัวลงอีกหน่อย ถ้าเราตัด สี่สิบห้า องศาเนี่ย มันจะทำให้องศาตรงนี้นะครับ มันโฮหรือว่ามันคงรูปร่างของโดไว้นะครับ ที่เราจิ้มทำรูนะครับ เพราะว่าไม่ให้ทาร์ตของเราเนี่ยมันฟู ทาร์ตของเราก็พร้อมอบแล้วนะครับ เราจะอบที่อุณหภูมิ หนึ่งร้อยห้าสิบ องศาประมาณ สิบห้า นาทีครับ ในส่วนของไส้นะครับก็จะมีอยู่ สอง ส่วนด้วยกันนะครับ ก็คือส่วนของโกโก้ฟัชกับตัวแยมราสเบอร์รี่นะครับ ในส่วนของโกโก้ฟัชนะครับผมเลือกใช้ทิวลิปดาร์กช็อกโกแลตนะครับ ซึ่งมาเป็นแบบเหรียญนะครับ จะชั่งก็ง่าย แถมยังละลายง่ายได้อีกครับ ตามด้วยเทครีมลงไปนะครับ เนยครับ โดยเราจะคน สาม ส่วนนี้นะครับให้ละลายเข้ากันดีนะครับ เราก็จะใส่ส่วนผสมเล็กน้อยลงไปในไข่แดงที่เราเตรียมไว้นะครับ แล้วเราก็จะตีให้เข้ากันนะครับ แล้วเราก็จะเทนะครับกลับลงไปในหม้อนะครับ ต่อมาเราก็จะคนบนไฟอ่อนๆนะครับ ให้เขาข้นหนืด หลังจากที่เรากวนไส้ฟัชของเรานะครับ จนข้นหนืดนะครับ สีของเขานะครับ เงางามอย่างนี้นะครับ พักทิ้งไว้ให้เย็นนะครับ เพื่อเพิ่มมิติให้กับรสชาตินะครับ ผมจะบีบราสเบอร์รี่แยมลงไปในก้นของคุกกี้ทาร์ตตัวนี้นิดนึงนะครับ โกโก้ฟัชของเรานะครับ เราจะคุกกี้ทาร์ตของเรานะครับ เข้าตู้เย็นนะครับ ประมาณ ยี่สิบ นาทีก็เสร็จแล้วครับ ระหว่างรอฟัดเซตตัวนะครับ ผมเอามินิเวเฟอร์โคนมา dip กับ white chocolate นะครับ แล้วก็ตกแต่งหน้าสวยๆ ด้วยน้ำตาลสีสวยๆนะครับ เพื่อใช้ตกแต่งทาร์ตของเราในโอกาสพิเศษครับ นอกจากหมวกโคนช็อกโกแลตแล้วเนี่ยครับ เพื่อนๆยังสามารถสร้างไอเดียบรรเจิด ตกแต่งให้เหมาะสมกับเทศกาลได้หลากหลายอีกนะครับ อย่าลืมติดตามเมนูโกโก้ริสต้าและร้านโกโก้ริสต้าออนไลน์นะครับ ที่ใช้ผงโกโก้คุณภาพจากทิวลิปด้วยการ search คำว่า hashtag tulipcocoarista สำหรับวันนี้ผมเชฟจีลาไปก่อนนะครับ